สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในช่องเตะหลุยสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เวฟร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับของของช่อง ก็ได้อะไรที่ชุบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประกอบเสร็จไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่แต่ไม่มีเวลาถ่าย ถ่ายคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะมีแต่คลิปที่แกะของอะไรนะอ่ะวันนี้เราจะมา อ่าชม มารีวิวเนาะ อ่า แอล อี ดี เวฟร้อย ห้า i แอล อี ดี แบบ สมบูรณ์แล้วนะ ก็จะเป็นทรงตลอนะตามที่แบบ เพื่อนๆ เขาแต่งกันนะนะ เวฟร้อยห้า แอล อี ดี ทรงตลอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู รายละเอียด การตกแต่งว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาดู รอบๆกัน นะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ ก็จะมาดู อะไร กันนะครับเริ่มกัน จากด้านบนเลยครับผมก็จะเป็น ปั๊มปั๊มบนนะครับ ก็จะเป็นปั๊มแบมโบฐานดำนะครับ ฐานดำ นะครับฐานดำแท้นะครับ ก็จะเป็นกระปุกเดิมอยู่ฝา ยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับยังไม่มีตังค์ซื้อ พวกปั๊มเดย์ปั๊มแอนอะไรไอ้ฝาเดย์ฝาแอนนะครับใส่นะครับ นะ ก็จะเป็นหูกระจก หูกระจกปีเนียมนะครับ ก็ ปั๊มก็สามพันกว่าบาทนะครับ ปั๊มแท้นะครับก็ แล้วก็อาจจะเป็น ประกับคันเร่งนะ ประกับคันเร่ง อาร์ เอ็ม ทรงมินินะครับอันนี้ก็พันกว่าบาทนะ ใช้งานดีนะลื่น เนี่ยครับ ก็จะลื่นประมาณนี้ นี่ก็เจาะใส่เองนะ ไม่มีตังไปจ้าง เขาเจาะนะช่วงนี้ก็ save ได้ก็ save นะครับ ส่วนปลอกแฮนด์ก็จะเป็น ปลอกแฮนด์ อาริเต้นะครับอาริเต้แท้นะครับ คู่หนึ่งก็ น่าจะ หกร้อย หกร้อยกว่าบาทเลยอะไรประมาณนี้หกร้อยกว่าบาทนะครับ ปลอกแฮนด์ ก็จะเป็น ฟิล์มครับติดฟิล์ม ฟิล์มสี smoke นะ ติดกันรอยนะครับ อันนี้ ก็ วิ่งไปพันกว่าโลนะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็จะ มืดๆหน่อยนะ ส่วนไปส่วนปลายแฮนด์นะครับ ปลายแฮนด์ก็จะเป็นปลายแฮนด์ลายหยดน้ำครับ อันนี้น่าจะเป็นงานนักคมนะครับสองร้อยกว่าบาทนะ น่าจะใช่สองร้อยกว่าบาทนะ แฮนด์เลดนะ ก็จะนี่ นี่นะครับ ส่วน ข้างหน้าก็จะเป็นบูท บูตะก้านะงานนคมนะครับงานมือลายจี้ลายนะ อันนี้ก็สองร้อยกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ส่วน ไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยว ไฟหรี่ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะ แอล อี ดี จาก Shopee ครับ ใส่เป็น ดีเลย์ กระพริบไวนะครับ ก็จะสว่าง นะครับ ไล่มา ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ยึดสาย ยึดสายน่าจะเป็นงานของ น้าหนุ่ยนะครับน้าหนุ่ยเรซซิ่งนะครับเนี่ย ก็จะเป็น เก็บรายละเอียดกระชุบนะครับเนี่ยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะมันมืด จะเป็นงานชุบข้างในนะนี่ ล็อกสาย ส่วนสาย สายเบรก สายดิสนะครับก็จะเป็นสายถักนะครับ ก็จะเป็นงาน งานของน้าจอมดินแดงนะครับ เนี่ย ก็สาย รวมน็อตก็พัน พันหนึ่งร้อยครับน่าจะรวมส่งนะครับพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็จะเป็นน็อต ดีไลน์นะเนี่ยชุดนี้ พันร้อยจำไม่ผิดนะครับ ส่วนปั๊มนะครับก็จะเป็นปั๊ม ปั๊มปักข้างโลโก้เล็กนะครับเป็นได้มือสองมาสามพันกว่าบาทนะครับ นะ สามพัน สามพันห้าหรือไงไปนะครับประมาณนี้จำไม่ได้นะ ส่วนน็อตก็จะเป็นน็อตลายกึ่งมือนะครับ กึ่งมือ สี่ตัว ขาปั๊มก็จะเป็นงาน สั่งตัดนะครับสั่งตัดอันนี้ก็ เจ็ดแปดร้อยหรือไงเนี่ยครับจำไม่ได้เจ็ดแปดร้อยครับ งานปั๊มตัดขานะครับ ส่วนจานนะครับ ก็จะเป็นจานยอดฮิตนะครับเป็นปลาจาน จานจูปิเตอร์ครับยามาฮ่าจูปิเตอร์ครับ ยึดด้วยน็อตครับลายกึ่งมือเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ลายกึ่งมือลายเดียวกัน แกนล็อต แกนล้อแกนล้อก็จะเป็นงานกึ่งมือนะครับ ลายกึ่งมือนะครับ บูชก็จะเป็นงานกึ่งมือเหมือนกันนะครับ ส่วนวงล้อ ล้อจะเป็นล้อ ดี ไอ ดี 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 นะครับ น่าจะเป็นปีเก่าหรือเปล่าอันนี้ได้ได้ได้มือสองมาเหมือนกันครับ สอง สองพันกว่าบาท เป็น ดี ดี ปีอะไรก็ไม่รู้ ดูไม่เป็นนะครับ ก็จะเป็นสเปคยาง ยางล้อยาง ก็จะเป็นสองสองห้านะครับทั้งหน้าหลังนะครับ ข้างหน้าเป็นลายตรงนะครับเปิด ลายตรง สาร ด้วยซีลวดนะคมนะครับ หมุดเล็กนะครับไม่ได้เจาะ ยางก็น่าจะ ตอนนั้นซื้อมาคู่ละหกร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกันครับวัยรุ่น Shopee นะ นะครับ จะประมาณนี้ครับ ส่งตลองบอบตนะครับ ก็จะเป็นจุบลม นคมนะครับหรืองานที่ไหนนะครับจำไม่ได้มัน มีที่รอง นะครับ ช่วงหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไล่มาข้างหลังนะครับ ก็จะเป็น แข็ง แข็งก็จะเป็นสีเดิมนะครับ สีเดิม แล้วก็เป็นน็อต น็อตเครื่องลายกึ่งมือนะครับ นี่ครับ จาก งาน ยศ ช่างยศ อยุธยานะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นลายกึ่งมือ การสตาร์ทนี่ ได้จาก Shopee มาเหมือนกันนะครับสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยรวมส่ง ครับ อันนี้สตาร์ทไม่ได้นะครับ สตาร์ทเดี๋ยวเดี๋ยวหักนะฮะ นี่เป็นน็อต กึ่งมือนะครับ ทั้งเครื่องนะครับ นี่ก็จะเป็นน็อต กึ่งมือเหมือนกันนะครับ ส่วน ขาเบรกครับจะเป็นส่งไปชุบนะครับที่รอนานๆนะครับ ส่งไปชุบนะครับ ส่วนท่อ ท่อจะเป็นท่อ ช่างนาฏสุทธิสารนะครับเป็นคอลายนะที่เขาเรียกกันนะ คอลาย ก็จะ พันเก้า พันเก้าแล้วไงนะพา ใช้งานไม่ได้นะครับเนี่ยแต่มีเสียงนะ มัน ใช้งานใช้โชว์เฉยผมก็เลยไม่ได้ซื้อแท้นะครับแท้ซื้อไม่ไหวสี่พันกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็ยังเป็น ฝาปิดน้ำมันเครื่องเดิมอยู่นะครับ อันนี้ก็จะ อุดตรงนี้ก็จะเป็น น็อตกึ่งมือครับ วงเดือนข้างในครับส่งชุบมา แล้วก็ก็สปริง ส่งชุบนะครับ ก็ มาด้านหลังนะ ก็เป็น พักเท้าฮายาเต้แท้ครับ ลั่น ครับ อาจจะเป็นหมุด สลักนคมนะครับ ของนคมนะครับชุดนี้ แล้วก็จะเป็นบุตบูท่อครับ ลายกึ่งมือนะครับ กันร้อนนะน็อตกึ่งมือ นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตอนโช้คหลัง โช้คหลังจะเป็น โชว่าเทคสองนะครับ อันนี้ได้มา ได้มา แปดพัน นะครับ แต่เอาไปบิวอีก สองพัน นะครับ เท่ากับโช้คคู่นี้ก็หมื่นหนึ่งนะครับ หมื่นหนึ่ง ก็จะ สภาพประมาณนี้ ท่อหรือบอกไปท่อจะเป็นผ่าหมกนะครับ ส่วนบิดโชครับก็จะเป็นหลักไกลกึ่งมือครับ ของ ช่างยศ อยุธยานะครับ แล้วก็บูล้องานกึ่งมือนะครับ มือลิง ขาจับขาดึง ดึงเบรกก็จะเป็นงานชุบนะครับ ส่วนคานดั้มจะเป็นงาน น้าหนุ่ยหรือ หรืองานนคมเนี่ยครับจำไม่ได้ครับ เนี่ย เนี่ยเอาไปชุบมา ไม่ใช่ตะเลนนะครับเอาไปชุบมา ก็จะมี มือลิง มือลิงซูซูกินะครับ เป็นน็อตลายกึ่งมือ หางปลา ฝาปิดส่งไปชุบนะครับ มาเป็นตัวปรับ งาน น็อตเลสกึ่งมือเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างซ้ายกันต่อ ข้างซ้ายก็จะเป็น นะโชว่า เทคสองหมื่นหนึ่ง นะครับแท้นะครับ ไม่ค่อยได้ขี่นะ แล้วก็ เจาะ กับบังโซ่นะครับ บังโซ่ ล้อหลังก็จะเป็น ล้อ ดี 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 ดีครับ หนึ่งสี่ศูนย์ รัดด้วยยาง ไอ อาร์ ซี Maxing สองสองห้านะครับ อันนี้ยางหลังจะดูเหมือนจะเล็กกว่า ยางหน้านะครับ จะประมาณนี้สีลวดนะคมเหมือนเดิม นะครับ ก็ จะเป็น น็อตยึดบังโซ่ นะครับ ลายกึ่งมือลายจี้นะครับ แล้วก็จะเป็น น็อต แกนล้อ แกนล้อจะเป็นงานช่างยศเหมือนเดิมครับแล้วปิดโชคงานช่างยศนะครับ นี่ก็ เป็นชุบ นะครับ อุโซ่นะครับ กดบังโซ่ก็จะเป็นลาย ลายจี้นะครับ พอเท้าหลังก็ฮายาเต้ครับ ลั่นลั่น น็อต ไล่น็อตสองตัวนะครับ ส่วน ชุดขาตั้งก็ยังใช้ขาตั้งเดิมนะครับ ก็จะเป็นน็อต น็อตลายกึ่งมือสปริงชุบ นะครับ อาจจะเป็น เกียร์ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับเป็นงานชุบจากโรงงานนะ นะครับ อันนี้ก็ ปิดปิดโซ่ปิดสเตอร์หน้าก็จะเป็นหยอดสีแดงนะครับ อุจจานไฟก็งานช่างยศเหมือนเดิมครับ นะ ตัวยึดเซ็นเซอร์ก็ส่งชุบมานะครับ น็อตชุดสีก็จะเป็น น็อต กึ่งมือนะ งาน ช่างยศจะสนมาแล้วเนี่ย ส่วนฝั่ง นี่ก็จะเป็น ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วน ชุดหัวครับ มืดเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็จะเป็น ปิดปิดแคม ปิดเฟืองเราลิ้นชุบนะครับ แล้วก็ฝาวาล์วชุบนะครับ ฝาวาล์วชุบน็อต ฝาก็เป็นงาน จากทางช่างยศอยุธยานะครับ เนี่ย น็อตฝาวาล์วนะครับ ผสมก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ มาดูรอบๆกันอีกทีนะ ตรงข้างขวาก็จะ ประมาณนี้นะเพื่อน อ๋อลืมใต้เบาะ เบาะก็จะเป็นยังเป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิม ถุงพลาสติกจากศูนย์นะครับว่ารถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นะครับ จะเป็นเดิมๆเลย ใหม่ๆเลยก็ใต้เบาะก็จะเป็นเนี่ย บูท บูทยูบ็อก นะครับของงานนักคมนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานนักคมนะครับ นี่นะครับน็อตเจ้านี้นะครับ ช่างยศน็อตเลสนะครับ ใบนี้ยังอยู่เลยยังไม่ได้แกะเลย ใบจากศูนย์นะครับ เนี่ย บูทเลส บูทยูบ็อกนะครับสองตัว ข้างล่าง ใต้เบาะก็จะมีไล่น็อตนะครับเห็นหรือเปล่า เนี่ยโฟกัสดิ น็อตลายเครื่องมือนะครับ น็อตยึด กันตก ยึดสีแล้วก็ ยึดไฟนะครับไฟท้ายก็จะชุบ บูทชุบนะครับเปลี่ยนบูทชุบเปลี่ยนเป็นน็อต ช่างยศนะครับเนี่ยครับ ฝาถังยังเป็นฝาถังเดิมอยู่นะครับ ยังไม่มีตังค์ครับงบหมดนะ นะครับ ก็จะมี ประมาณนี้ครับ ทรง ทรงประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับ ใครที่ชอบ คลิปรีวิวมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ครับ ให้กับช่องเตะหลุยสตอรี่นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เราไป หารถมารีวิวให้ดูนะครับ หารถ ออกไปรีวิวรถ มอเตอร์ไซค์เพื่อนๆดูนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ